กบยางเอ็นในครับ เย็นๆ
ตีตี
กัดอีกแล้วครับ วิทครับอยู่ครับผม อยู่อีกแล้วครับ
เฮ้ย
หมายเดิมนะครับ หมายนี้ครับช่อนเคี้ยวมาก อยู่แล้วนะครับ
จะจะหลุดจะหลุด จะหลุด
โอ้ย เอ็นแน่สีขาวนะครับ เย็นๆครับ รู้เรื่อง หมายเดิมนะครับ